ซื้อนม
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
กินข้าวอยู่เที่ยงแม่น้องดำพี่น้องเอ้ยสิมาเกี่ยวเขาวมื้อนี่
อืมเช้าเที่ยงไหนเด้อเฮ้ย
เขาวพอน้องดำพี่น้องอันนี้ข้าวหวานหวานพร้อมกัน
ไปไปลง
สบายดีปะลุง
หวานพร้อมกันมันจะลีโลเขาเรานะ
อย่าสีดแห้งแล้วกว่าต่วนเอ้ยมันเปื้อนนะ
โอ้
ยังมันคือมันคือเป็นในหนังของเรานะ
มือถูกเลย ขาวดำมันเลยค่ะ
ครับ
ละอะไร
นวดนั่นก็แล้วเพื่ออะไรพู
จะฮักเลย
สิปั่น
บางของเราเนี่ยมันคือเป็นในหนังคือว่าคิละ
โอ้แดดพี่น้องล่าสุดเที่ยงแม่น้องดำแดด นี่นะใครเนาะกินนะนะอย่าพาป่าดนะมังหุงนะโอ้ยป่าดมักต้งมักแตงต้องกินกับเขาวนะ
ใช้เจียวนะจูบัน
เดี๋ยวไม่เจียวนะสวยเจียวกันมีผู้เขาก็ได้เอามาจับแกงหน่อไม้อย่างนี้
ป่นกบพี่น้องน้ำแกงหน่อไม้แต่เมื่อคืนนี่แล้วก็ปิ้งปลา
กิ่งปลาปันกันอะไรเฮ้ย
มาเด้อพี่น้องเด้อหมุดจอมากินนำกัน
สบายดีพี่น้องอะไรไหมล่ะละมันเขาบ่นี่
กินข้าวก่อนลูก
อะไรไหม
มันมีเงินเท่าไดแห่งสิติดต่อกันเลยจูโห
ลงเกี่ยวเขาเลย หายเลย
หอยผู้เลื่อนก็ใส่โอเค
ที่อีกแล้ว
มันจะกระบอยจะตายเฮ้ย
พอถ้าโอนเห็นเต็กและเราเป็นสองสามมื้อ
เขาสิ่งนี้เนาะเขายังบ่ฮู้เลยเสียน่ะ
เอา จุกูยังบ่ได้ไปเจาะซะอัน
เอา
เบิ่งเนี่ยนะแม่ถ่าย
มื้อน่ะ
เลี้ยงงัวน้ำกันกะเว้ากับเราอยู่
คลิปนี่ล่ะไปเอาน้ำต่วนผัวไว้สบายดีปะลุงเอาไว้ลูก
เมื่อบ้านไปสักยาเขาว่าเอาพอเธอสิงเสียอารมณ์มันนี่เอาแล้วว่ะ
ไปไปเอาหมักแตงน้ำต่วนผัวไว้
อันเลี้ยงงัวนำกันกูจะเป็นในไหนกูเจ็บขาเราอ่ะ กูคันเราอ่ะอืมบ่แล้วว่าไปเลี้ยงงัวสองสามมื้อหมอสู้ไปพุ่นนี่อันปู่เตียงนั่นสู้ได้เดี๋ยวนี้อ้าวสู้ขึ้นมาได้
นายรถเขาสิลงใช่ไหมนะ
รถยัง
รถเกี้ยวเห็นนะ
ห้องเข้ามาติ
โอ้ย มันบ่มาให้ได้แหละเขามันมานะมันบ่ไปพุ่นดอก
ถ้ามันมานะอีมันบอกกล้าแม่บักเบีย
อืมโทรได้ทง
แม่บักเบียกะจอง
โทรได้ทงในน้องซิโน่นี่นะ
เขาอีหล่ออีแหล่มันนะมันไปลูกมันจะไปนะมันไปลูก
มันอึดหลดเนาะ
บ่อึดสองข้าวแพงบางเจ้าอ่ะ
อืมเช้าเที่ยงนี่เด้อเฮ้ยเอ้ยเที่ยงเองมันลงบ่ฮอดสบายดีพี่น้องงัวกะเฮาในงัวบ่เคยปล่อยมาเช้าเนาะ
โอ้ยตรงกูนี่ว่าไปเช้าแห่งกินปวดปวดช่วยมาแล้วมันบ่อยากเล่ม
ปวดปวดอยู่แล้วหากปล่อยออกแล้วทุกใหม่กกตอกกินน้ำป่านะ
อืม
เพื่อสิมาได้
แล้วเราเจอเขาละเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยมันทางผมเห็นบ่
เป็นไงวะ
เฮ้ย
ลุงขอดก็บ่ออกเองแน่เนาะโอ้ย
เออแมน
อีโก้คันสีดำได้แก่
มุน โอ้แมนแมน
เออแม่นนี่
ของเขาไอ้จันก็บ่ว่างบ่ของนายจันก็หรือว่าเขาเอาแพง
เออมันสอบหกสิบบาท
ของนายจันเท่าไหร่
นี่เอาดิ
ดูท้องแม่มูลวัน
สบายดีพี่น้อง
อืมโอ้บักอันนี้เพิ่นเอามาพี่เนาะ
เอาแล้วจัดจัดแล้ว
อืม
อืม
ล่าสุดพี่น้องว่าได้กินข้าวอยู่เที่ยงหน้ามันไม่ใช่ กินข้าวตากแดดคือเก่า มาเด้อพี่น้องเด้อ
ข้าวตัดแดดไปกันนี่
บอกกินบ่หมักแตงเนี่ย
ลุงจอยว่ะเมื่อวานเนี่ยหามึงสิเอารถลงรถอยู่ใช้ลุงจักแหละของกูนี่แค่ว่าสิเอารถลง
อืม
ผู้ลุงก็ได้
ไผก็สิบ่เอารถลงบันลังกิโน่นี่เนาะรถมันหักบ่มาเฮาว่าเขาบ่งามเนี่ยเขาบ่มาให้
เขามาเบิ่งตัว
ก็มาเบิ่งเขาแห้ง
รูปเขาบ่
อืม
อืมพอเพื่อนว่าบ่มาก็บอกเจ้าของหน้าตรงๆซะไป
เจ้าหากันใหม่ซะเนาะ
เลย
เขาชุมจันทร์บ่งามข่อยบ่มาดอกมันเสียเวลา
เฮ้ย
เพื่อที่ได้สอบหนึ่ง
คอยคอย
โอ้ยป้าลุงสิมาก่อกิ๊กหัวแหละพุ่นโอ้ย
ว่าพื้นวะ
อันนี้รถนัดมือนัดมือนี่อยู่
มันก็เดี๋ยวของภาษาใช้แล้วเขาเรื่องเกี่ยวอะไรทำนะ
เพราะมันใหญ่แหละนะเขาแหงจะลงเลยเขายังหย่า
พอใครอ่ะ นี่ ให้เป็นกินน้ำมาดูเนี่ย
ลงได้สี่สิบสอบแหละ
เฮ้ย
บ่เฮามันบ่ได้มีหญ้าเด้เว้าพื้นหวะ
หมอว่าพื้นเพราะมันใหญ่แหละน่ะ
กิน
อืมเอ้า
ขนาดขาวดำยังมีหยาปีนี้สิว่ายังไง
อืม
ยังกิน
ไว้พอยังไม่ได้กิน
อยากกินยังไง
งานขาวดำเนาะดำเนาะ
อย่างไม่
งานสมควรจะเป็นอย่างนี้
กินจริงไหมอ่ะ
ให้เราว่านเลยชุม
พอใครอ่ะ
ดำ
ดำ
ดำตัวลุ่มนะ
เพื่อเขาจะล่มนะมา
อืมหวานอัน
เอาที่นี่
พระเจ้ามันอะ
กินพอ
หนัง
เอากินจริงมา
จุ่มให้เลยดิ้นเป็นตุ่มอยู่กินหยังกับบัวแซ่บเลยนะ
อยากเอาอ่ะ
เอาหนัง
ให้ตวนจูมหายบ่
อืม
ฮะ อืมตวนจุ่มให้นะ
อืม
อยากกินแกงหน่อไม้เมื่อคืนเนี่ยก็ให้อีแม่เนี่ยได้แล้วกินกินแล้วบ่พากันเมียนจักเถื่อ
อืม มันบ่เป็นตอน อืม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 
อันนั้นแม่น้ำตวนนะ
เห็นไหม
คนงานยังลงใส่บาทเราอะ
เอาไปกิน
ตัวเองกับบถาละได้แล้วอ่ะมันยอดคือรถมือแรงเนี่ย
อืม
มาใช้มอตัดรถมาสั่น
โทรว่าโทรหาอ้ายก็บ่
แจกคนเก่ามั้ง
บ่หับ โทรติดก็บ่หับพี่นางก็บ่หับขอดก็บ่หับผู้แม่ล่ะคันตายน่ะตายไปแล้วเฮ้ยเอ้ยส่งขอความเสียงไปก็ส่ง
ไม่ไปหับ
อืม
อันว่าพื้นวะว่าพื้นวาบักบักคอด
ผู้แม่ว่าบักเยาะมันสิมาหยังบ่ยินจะมันว่าบัตรมันพันเบิด
อืมยอดคือรถมือแรงผู้พอวะไม่ใช่มันตัดเอาเราอะบ่ถาแล้วตัวเองกับเราอะ
มันตัดเป็นเด้เราน่ะตัดบ่เป็น
อืม
พี่อ้ายนะ
ผู้ตัดผู้เกี่ยวไปนั่วะเมื่อยถาแล้วลุงเอ้ยวะ
จัดเบิดมือมันสิได้น้อยเพื่อนเขาตัดในบ้านเดียวตัดก็มันตัดเป็นน่ะมือก็เขาทำไปเกี่ยวมือตัดจักไผจักมันแถวเพื่อนน่ะเขาดำกับตัด
เมื่อวานเนี่ยไปซื้อของขวัญให้บักฮัมน่ะสามเครื่อง
เขามาออกมา
อืมน้องใจเขาออกไปเมาบ่เห็นบ่ทางนาดูนั่นลงทุ่งละแปดเครื่องเก้าเครื่องเฮ้ยเมา
เอาเห็นเบอร์เขาหลังมาคือเพาะมือนะหาเครื่อง
อืม
มาเป็นส่ง
มันนะดู
เขาเมาเป็นถุงรถได้เฮ้ยอันถุงตะเบียงกูมาซื้อง่วนได้เฮ้ยระเบิดสี่ล้านหาเจ็ดเครื่องจ้างเราจ้างเราได้แล้วหากระเบิดสี่ล้านหาเจ็ดเครื่องนะถุงบักใหญ่มือเดียวนะเซ็ต
อืม
เจ็ดเครื่องนะ
ฟังกูสิเว้าเฮ็ดหน้าคู่มื้อนี่นะ
มันจะจ้างเลย
มีแต่จ้างกับจ้างมีเงินหมื่นละซื้อเขาวกินซะ
มันต้องเห็นที่แม่มั้ง
โตนหนึ่ง
อืม
เฮ้ยมีเงินหมื่นพอได้ต้นเดียว อันนี้ผัดเรือผัดน้อยพอได้ค่ายเห็นได้สะ
เขาก็ชุนมาบ่
อืม
ขายของบ่คุ้ม
จะคุ้มบ่คุ้มแล้วเอาว่าพื้นสมมติว่าเฮาลงทุน
บ่คุ้มมันเนาะพี่น้องคันคันสมมุติว่าจ้างนี่วัน200แนวอยู่แนวกินน้ำหมกน้ำหวาน
อืม
อืมหมวยหมูกินก็บ่ได้นี่
สี่เก้าสี่น้ำเหลือง
ใช้
เงินเจโช
อืมหมองและแหล่ล่าเว้านะ
อืมมันดูนะทาง
อืม
ทางขึ้นนะ
ไปนะหัวค่ำอืม
อืมทางขึ้นนั่นล่ะ
ที่เทือนยายเปนะ
อืม
ตอน น้อง
เฮ็ดหยัง
ว่าบุญเรื่องปีสุดปีสุดท้าย
เอ้ย ของไผจะที่ว่าเฮ็ดใหม่ ของเงินกันนะบ่แต่กี่เหลี่ยมบ่
เป็นเรื่องน้องอีโซแล้ว
ขายหลังเขาขายแล้วบ่ดินเขานะ
อืมขายให้อีโซเบิดละอีโซเอาเบิดละ
อืม
เขาที่เห็ดปั๊มน้ำมัน
เออ
ขายเครื่อง
ไปโกดังมึงงานหยังหึอ่ะของไอ้กี่เหลี่ยมบ่หรือของใครวะ
ที่เหลือมาขายแล้ว
เออดิน
เขามาเขาเอาเบิดละ
ดินหันละขายละ
นี่เกี่ยวแม่ป่นใส่กระตาเอาที่ใส่กัน
น้องแดง
เกี่ยวไผ่ใส่ในกระตาไหม
วันที่สองกับเรื่องตะแก้วแก้วบนทนฟังเลยแก้วคือ
ในกระตายาง